รถยางรั่วจะต้องปะยางฉุกเฉินทำยังไงดี ไปดูกันค่ะ เริ่มแรกค่ะ เปิดประตูท้ายก่อนนะคะทุกคน แล้วก็มาหาอุปกรณ์ที่จะช่วยในการปะยางครั้งนี้ค่ะทะดานถ้ารถ Xpander HEV นะคะ จะอยู่ด้านหลังแบบนี้มี สอง อย่างค่ะทุกคน คือตัวเติมลมยางนะคะ แล้วก็ตัวปะยางค่ะ ไปปะยางกันนี่ค่ะ มากันที่ด้านหลังเลย อุปกรณ์ที่มิตซูมีมาให้นะคะ ตัวนี้คือตัวเติมลมยางค่ะ แต่ขั้นตอนแรกเราต้องปะยางกันก่อนนะคะ ซึ่งเริ่มต้นค่ะ ทุกคน ทุกคนจะได้เห็นอุปกรณ์แบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ น้องมิ้นรู้ว่าทุกคนจะมาดูคลิปนี้ตอนที่เรากำลังจะปะยางเนี่ยแหละค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องทำการนะคะ แกะเอาไส้ไก่ออกมาก่อนเพื่อที่เราจะได้ใช้น้ำยาตัวนี้เป็นตัวที่จะไปอุดนะคะ ตัวยางที่รั่วค่ะ ถ้าเป็นตะปูรั่วไม่ต้องเอามือไปงัดตะปูนะคะ เอาไว้อย่างนั้นเลย แต่เราจะต้องอุดน้ำยาเข้าไปค่ะ โดยการใช้ตัวสีส้มแบบนี้ค่ะ เป็นตัวที่จะเอาไส้ไก่ออกมานั่นเองค่ะ โดยการหมุนเปิดฝาก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วมันจะมีลูกศรนะคะบอกนะคะ เราก็ทำการเอาไส้ไก่ออกมาค่ะ ซึ่งไส้ไก่เนี่ยเป็นแบบไหนพอเอาออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ชะเดนนี่ค่ะ ออกมาจะเป็นแบบนี้นะทุกคนที่อยู่ในนี้เอาออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็จะทำการเปิดฝานะคะ แล้วก็ใส่น้ำยาที่เติมลมเข้าไปค่ะ หมุนเข้าไปแบบนี้ และก็ใส่เข้าไปในนี้ค่ะ นี่ บีบนะคะ จนน้ำยาเนี่ยหมดขวดเลยนะทุกคน บีบจนน้ำยาหมดขวดนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ เราก็ดึงออกปั๊บนี่นะคะ น้ำยาหมดขวดแล้วนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ เราก็นำไส้ไก่นะคะ ที่เขามีมาให้ค่ะ ใส่เข้าไปคืนค่ะ โดยใช้อุปกรณ์ตัวนี้เป็นตัวช่วยนะคะ ในการใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปคืนเสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราจะต้องขับรถคันนี้ไปต่อเพื่อไปหาร้านปะยางค่ะ โดยการเติมลมยางค่ะ ถ้ารั่วล้อด้านหลังนะคะ เราก็ไปหาที่จุดบุหรี่ค่ะ ให้อยู่ตรงด้านหลังนะคะ ซึ่ง Xpander เนี่ยมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เราไม่ต้องกลัวว่าสายจะไม่พอนะคะ เพราะสายยาวมากค่ะ และด้านหลังนะคะ แถวสามค่ะ มีที่จุดบุหรี่ไว้ให้อยู่แล้วนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราสามารถเติมลมยางได้ค่ะ แล้วพอเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บกดปุ่มตรงนี้ค่ะ และหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะทำการหมุนนะคะ ตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นเหล็กนะคะ ที่สามารถหมุนให้เข้าไปด้านในแบบนี้ได้ค่ะ และพี่ๆนะคะ ก็สามารถที่จะเติมปริมาณลมยางค่ะ ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ และสุดท้ายค่ะ ก็จบด้วยการปิดฝาไว้เหมือนเดิมค่ะ และคำแนะนำทิ้งท้ายนะคะ พี่ๆนะคะ ที่ใช้รถเนี่ยหลังจากที่เราทำการปะยางแล้วเนี่ยอย่าวิ่งความเร็วเกิน แปดสิบ กิโลเมตรนะคะ หาร้านซ่อมยางหรือร้านปะยางที่ใกล้ที่สุดนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะใครที่อยากได้ทริคดีๆแบบนี้อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เซลมินด้วยนะคะ และก็ใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ก็อย่าลืมแอดไลน์ตามเบอร์ด้านล่างนี้ค่ะ วันนี้เซลมินมากับทริคของการเติมลมยางแบบฉบับเร่งรัดนั่นเองนะคะ ใครที่มีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ